สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับห้องเรียนคุณครูสาอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่ในสาระสังคมศึกษาในรายวิชาพระพุทธศาสนานะคะ และเราก็มาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ หก ว่าด้วยเรื่องศาสนาพิธีนะคะเราไปดูตัวชี้วัดของหน่วยนี้กันดีกว่า เห็นคุณค่าและปฏิบัติตนในศาสนาพิธี พิธีกรรมและวันสำคัญทางศาสนาตามที่กำหนดได้ถูกต้องนะคะ และแผนผังการเรียนรู้ของหน่วยนี้คือ หนึ่ง การอาราธนาศีล สอง การสมาทานศีล และ สาม การจัดโต๊ะหมู่บูชาค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา คุณครูมีคำถามมาถามอีกแล้ว โอ้ เรียนกับครูสานี่ ถามอยู่นั่นแหละ และวันนี้ก็มีหนึ่งคำถามมาถามนักเรียน เมื่อนักเรียนเข้าไปในศาสนาพิธี นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร นักเรียนคิดว่าตัวเองจะแต่งตัวอย่างไร เมื่อเราไปถึงเราจะต้องมีกิริยามารยาทอย่างไรนะคะ การแต่งกายของนักเรียนก็ต้องสุภาพเรียบร้อยนะคะ ผู้ชายสวมกางเกงขายาวให้เรียบร้อยนะคะ ผู้หญิงก็ควรนุ่งกระโปรงยาวนะคะ ไม่ใช่นุ่งสั้นซะจนตกอกตกใจกันนะคะ เวลาเราไปถึงเราก็ต้องสำรวมกิริยามารยาท ขณะที่กำลังประกอบพิธี เราก็ควรตั้งใจฟังนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าศาสนพิธีกันค่ะ ศาสนพิธีคือพิธีกรรมทางศาสนาที่ถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ชาวพุทธก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อแสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาค่ะเอาละค่ะนักเรียน แน่นอนว่า นักเรียน เมื่อนักเรียนไปวัด หรือเข้าร่วมศาสนพิธีในสถานที่ต่างๆนะคะ นักเรียนก็จะต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้อง ใช่ไหมคะ และมีพิธีที่นักเรียนเจอบ่อยๆมาก แต่นักเรียนอาจจะไม่รู้ค่ะ เช่นการอาราธนาศีลค่ะนักเรียน ถ้าวันนี้คุณครูถามนักเรียนว่า นักเรียนรู้จักการอาราธนาศีลไหมคะ จะต้องมีหลายๆคนบอกว่าหนูไม่รู้จักค่ะ ผมไม่รู้จักครับ แต่ถ้าคุณครูถามว่า นักเรียนมีใครบ้างไหมที่ท่องบทมะยังพันเตได้บ้าง ก็มีอีกหลายๆคนเช่นเดียวกันที่ตอบว่า หนูท่องได้ค่ะ หนูทำได้ค่ะ ผมทำได้ครับ นักเรียนคะ นั่นแหละค่ะ การอาราธนาศีล ฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูความหมายของการอาราธนาศีลกันค่ะ การอาราธนาศีลหมายถึงการกล่าวคำเพื่อขอให้พระสงฆ์ให้ศีลในพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เมื่อประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้ว จะต้องเริ่มด้วยการกล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัย เราเรียนไปแล้วนะคะ การนมัสการพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลเป็นลำดับต่อไปทุกครั้งค่ะ เรามาดูคำอาราธนาศีลกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้นักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนท่องได้ก็ท่องตามนะคะ
มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคน ท่องคำอาราธนาศีลได้นะคะ เพียงแต่อย่างที่คุณครูได้บอกแต่ต้นว่าอาจจะไม่รู้ว่านั่นคือคำอาราธนาศีล ฉะนั้นวันนี้งานของนักเรียนง่ายมากค่ะนักเรียน ให้นักเรียน อัดคลิปท่องคำอาราธนาศีล หนึ่งรอบ แล้วส่งมาให้กับคุณครูนะคะ ง่ายมากใช่ไหมคะนักเรียนไม่ต้องเมื่อยมือด้วยนะคะ และเป็นสิ่งที่นักเรียนทำเป็นประจำอยู่แล้ว เมื่ออัดคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงพระพุทธศาสนาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเราจะพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ